กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบุสุกุสุคนเด้อพี่น้อง ตอนนี้แม่น้องนิวกาสิพาพี่น้องไปเบิงเนาะพี่น้องหลังจากที่หมักถั่วของเฮาปลูกไปได้หลายมือเติมเนาะพากาสิพาพี่น้องไปเบิงเนาะว่ามันใหญ่สำได้แล้วเนาะเวลาผ่านไปหลายมือเติมแล้ว
อะไร
นี่เนาะสวนบักถั่วของเฮาเนาะพี่น้อง
ว่าฉันข้ามมันทั่วครับ
ตอนนี้ก็ได้เอาตะนางเขียวนี่มาอ้อมไว้เนาะบ่ให้ไก่หน่อยเขาไปเคลียร์แล้วก็กั้นงูกั้นหยังอีกเนาะ จนนั้นมันเป็นปลาหกกระยันงูแบบเข้ามาแล้วก็ตอนนี้เนาะสี่มื้อผ่านไป
ปลามันออก
หมักถั่วของเราพี่น้อง
ปลาละเห็ดมันออกเลย
นี่
ออกเลย
แตกงอกออกมาหมดเลยเนาะ
แตกงอก
ของเนี่ยเพิ่นว่าสิเฮ็ดข้างมือแต่ว่ามาแต่เลี้ยงงัวคำก็เลย ยังพันได้เฮ็ดพุ่นเนาะ
คือเฮ็ดอีปากออก
ออกออกคุ้มเลยเนาะแต่ว่าสังเกตเบิ่งว่าคุ้มต้นที่ข่อยปลูกนี่ออกก่อนคุ้มจ้ะเฮ้ยวันจะปลูกเลิกบ่
พันตั้งเลย
พันเออคนละพันบ่ ต้นนี้พันธุ์อันนิโก้เนาะ ส่วนพันธุ์ต้นนี้ค่ะเป็นพันธุ์อันถั่วผักยาวซื่อๆเนาะบ่มีพันธุ์อิหยัง ตาตาตาอิหยังเกาะหูแดงหัวแดง คุณน้องพี่น้องแตกหมดจุอันเลยเนาะ นี่ต้นนี้ก็กำลังแตกหนอนะ คุ้มนี้กำลังแตกหนอแต่ว่าแมงมีว่าต้นนี้มันแตกไวกว่าเนาะนี่เนาะต้นแมงมีมันปลูกนี่มันเป็นพันธุ์คนละพันธุ์กัน เนาะ ป้าคุณ
แม่มี บ
เกิดมาหมดแล้วเนาะพี่น้อง ให้มันใหญ่กว่านี้อีกก่อนเนาะจังสิได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นใส่ฝุ่นขอเขาเนาะขี้งัวขี้ไก่ก็มี เออได้แย่งละ
จับ
ความดื้อ ฝนตกแบบนี้ต้นไม้ใบหญ้าโอ้เขียวอุ่มชุ่มพี่น้องเอ้ย ปลูกหยังก็งามปลูกหยังก็ติดช่วงนี้ เขียวเสร็จนะ เลย มาเบิ่งมักถั่วของเราเนาะพี่น้องมื้อที่ห้า นี่ประมาณนี้เลยนะพี่น้อง แตกหน่อออกมาปรุงใบสองสามใบแล้วก็มีเนาะ แตกคุกกกคุกกอเลยแบบนี้ หามือเนาะ เริ่มแตกแต่สามมือ มือที่สี่ก็พอดีผลดินเนาะมือที่ห้าก็ แตกใบเขียวแบบนี้เลย พูนตัวนั้นเนาะเมื่อเสาร์ในน้ำท่วมบนพ้นตกเนาะพอพ้นหยุดตกมันกะ แห้งเนาะ พี่น้องหามือเนาะ ก็จะแตกหยอดใบเขียวแบบนี้เลย ตัวที่กำลังออกสากับพี่น้องกำลังออกก็มีบางอันมันก็เลิกเนาะบางอันก็ ในใบงามก็ออกจากสาเนาะ เขียวอุ่มทุ่มเนาะพี่น้องเป็นใบเลย มีใบวีสองสามใบเลยเนาะ ออกมา นี่ พอน้องนิวว่าอีกสองสามมื้อจะได้เห็ดขางเนาะเพราะว่า มื้อนี้แม่ยังดำหน้ายังบ่ทันได้แล้วนี่เนาะ ถ้าวางจากดำหน้าพุ่นเนาะจึงสิได้มาเฮ็ดขาง ประมาณนี้เนาะสำหรับมื้อที่หา มื้อนี้มีแดดพี่น้อง ฝนตกแดดตกแดดแบบนี้งามเลยเนาะเครื่องปลูกของพังเฮา เคี้ยวขึ้นไวๆเนาะเมื่อวานนี้ยังบ่ได้เคี้ยวปานนี้ซ้ำ มันนี่เคี้ยวเลย เห็นเป็นต้นชัดเจนเลย นี่เป็นมือที่เจ็ดนะพี่น้องถั่วเฮานี่ เคี้ยวขึ้นเลยเนาะไก่สิได้ใส่ขางแล้ว เนาะ นี่แต่งามๆเนาะขนาดท่านได้ใส่ฝุ่นได้นี่ ประมาณเจ็ดถึงแปดมื้อเนาะพี่น้องต้นมะเขือของเราก็ออกเลยเนาะพี่น้องนี่ ต้นนี้สำหรับตัวที่หวานเอาเนาะออกเลย ออกเอาเลยเนาะนี่โอ้ผู้ใดบ่ฮู้เด้เนาะนี่มาเหยียบนี่ เนาะต้นมะเขือออก เอาพี่น้องพุ่นออกลายเติบอยู่เนาะ อืม อืมหัวที่แปด แต่กับมักต้นมักถั่วก็แห้งเคี้ยวขึ้น ต้นยาวขึ้นแล้วเนาะมือที่แปด แห้งไม่ไหวแห้งถึกแดดแห้งไง แห้งสูง ขึ้นแต่ดำหน้าไหวเนาะพี่น้อง พอน้องเนวกา มาเห็ดขางมาถั่วต่อเนาะ ตอนนี้เพิ่นยังไปเอาลักมาเติมอีก <laughs> นอนเนาะคนหน่อยอยากนอน ไปแม่พาไปนอน สวนหมากถั่วล่าสุดตอนนี้เนาะพี่น้องนี่ กำลังเคี้ยวกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่า งูเขาสวนเมื่อวานนี้เนาะ พอน้องนิวก็ไป ลกกาสีดำนาอยู่ตันโกนเนาะแม่น้องนิวก็ไปเวียกเนาะเอ้ยทิพย์กลับมาบ้าน นี่แต่บาทมือเดียวเนาะงัวเขามาเห็ดหมุนอุ่ยปุ๋ยเลย คุณพี่น้อง ผู้เจ้าจนค่าลอยเนาะมา หมดเลย กินมืดบ่ได้กินแต่แต่บักถั่วเลยพี่น้อง คุณเนาะสวนต้นนั้น นอกล้วย หยอดผักต่างๆหมุนหมดเลย มันเหลียบ กกหมักเครืออยู่นี่กับหมุนอุ้ยปุ๋ยมันเหยียบลงไปลงมานะพี่น้อง นี่กำลังเป็นใบค่ะว่า เหยียบละ คุณเนาะ หมุนมืดแถวนี้พี่น้องเอ้ย เนาะหอยตีนมันไป หมุนหมดเลย หญ้าอยู่นี่ มันก็กัดหมุนมืดเนาะ อีกกระมนมืดพี่น้องดีแต่ว่ามันบ่ดึงก็มาขุงเนาะน่าจะแม่นแม่เห็นก่อนค่ะมันกะสิบ่ย่างเนาะพี่น้อง มันเขามันทำอินมันเหลือกินยาก่อนเนาะแนวที่มันมาก หมุนมืดนี่ นอกกว่าอยู่นี่ก็ย่างมาโคงมาย่างก็ย่างอยู่เนาะ กกนี่แล้วมันดึงนี่ ล้มเนาะ น้องก็เสียดาย อันนี้น้องน้องแน่เฮามันเป็นสีแดงนะพี่น้องมันถือแดดลายพองนิ้วตักไปเกลือน้ำแน่แหละนี่ หมุนหมดเลยนะพี่น้องมีแต่หอยตีนงัวมันมาดึงแถวนี้ก็ หมุนหมดเลย กกผักคากา มันกัดมันเด็ดกินหยอดมันดึงกินหยอดมันเนาะนี่ใบไผ่ บ่เหลือเลย ใบผักคากาจักสิบแต่นะบ่ มันกัดเงามันดึงอะมันดึงหยอดมันละยันเงามันเขื่อนพี่น้อง แต่ว่าก็น่าจะบ่ตายดอกแต่ว่ามันก็เผื่อมันสิขืนโตเผื่อมันสิปงไหมเนาะโอ้มันกัดหมด มันอุ้ยปุ้ย เมื่อยนะพี่น้องปลูกย่างกับบ่ได้ย่างบ่ได้ย่างน้ำงัว แต่ว่าเมื่อวานนี่มันบ่ได้บูหัวดอกเนาะ มันมีผากันแสงอยู่หั่น เที่ยวเขาเที่ยวออกเราบ่ได้เอาผากันแสงขึ้นแล้วมันหัวมันต่ำเนาะก็เลยโดดเขานะ มืดเลย เห็ดขางว่าหันนะพี่น้องก่อนสิเมื่อดำนาหันยังบ่ทันได้แล้วซ้ำ กลับมาว่าสิสืบต่อเนาะพอถั่วกับพันได้ยาวเพราะว่าท่านขึ้นขางนะ แต่ว่าต้นมาเพราะว่าหมุนหมดเลย ก็สิได้เฮ็ดไว้คือเก่าเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าตัวที่ย่างกับย่างอยู่ตัวที่ หัวกัดหยอดไปกะ บางเทื่อมันก็สิขึ้นมาใหม่อยู่ ถ้าว่ามันยังบ่ตายเนาะตัวได้เลือกก็เอา ได้ตายแล้วก็ แล้วไปเนาะ กำลังงามพี่น้องเอ้ยฝนโหยอีกเมื่อวานนี้ ชวนมักถั่วเฮา นะพี่น้องกะ บ่ฮู้สิอัปเดตแล้วได้ต่อเลยเนาะทาเบิ่งอีกประมาณ สี่ห้ามื้อหรืออาทิตย์หนึ่งเนาะถ้าว่ามันเปลี่ยนแปลงได้แม่น้องนิวกะสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องตอนนี้น้องเนยเริ่มหอนแล้วเนาะแม่นิวกะสิพาน้องขึ้นไปทางเฮือนกันเนาะพี่น้องสวยแล้วเพิ่นอยากนอน เนาะพออาจตื่นแต่ดึกเมื่อเช้านี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับก่อนเนาะพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจในการเห็นคลิปของแม่น้องนิวในเด้อพี่น้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายลาบ๊ายบายนะลูก บ๊ายบาย อยากนอนแฮะ